สวัสดีค่ะ เปิดตู้เย็นพี่อ้อยกัน ดูนะคะ ของที่พี่อ้อยจะแช่ไว้ในช่องฟรีซเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นปลาเค็มนะคะปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็มนะคะ อันนี้ซื้อไว้ให้หลานชายนะคะ น้องสีชอบนะคะ ก็ เขาจะทานกับข้าวสวยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นทอดมันนะคะ ทอดมันเจ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปิงปองนะคะ ที่พี่อ้อยทำคลิปไปเนาะ ก็จะมีลูกชิ้นปิงปอง2นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็นลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งเจนะคะ แล้วก็จะมี กุนเชียงนะคะกุนเชียงเจนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็น เห็ดตุ๋น เจนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นเห็ดตุ๋นเหมือนกันอันนี้เป็นไก่ค่ะเป็นไก่ เป็นไก่ เป็นไก่ แต่เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ที่พี่อ้อยทานประจำเนาะ ก็ลองสั่งมาดูนะคะ เห็นน้องบอกว่าอร่อยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งที่เปิดใช้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะคือ เกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็จะมีไอติมของหลานนะคะ ของหลาน ตรงข้าวกล่องเนี่ยจะเป็นข้าวกล่องที่เป็นอาหารเจนะคะ อาหารเจของ สั่งมาจากเซเว่นนะ ก็ลูกจะสั่งมาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเผื่อวันไหนพี่อ้อยขี้เกียจทำ ข้าว <laughs> ขี้เกียจทำกับข้าวหรือขี้เกียจทำคลิปนะคะ ก็จะมี อาหารเจไว้รองรับเนาะ แล้วก็ชั้นล่างนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นคองแคงนะคะ พี่อ้อยเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเหมือนกันเปิดใช้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีปาท่องโก๋นะคะ เป็นปาท่องโก๋นะคะ แช่ช่องฟิตไว้นะคะ เวลาจะทานนะคะ ก็นำออกมาละลายน้ำแข็งหรือว่าตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็นำไปทอดเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแผ่นเปาะเปี๊ยะนะคะ อันนี้พี่อ้อยสั่งเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้เนาะ เวลาเราอยากทานนะคะ เราก็เอาออกจากช่องฟิตมานะคะ ทิ้งไว้ให้เขา เหมือนกับเขาพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะ นำมาทำ ห่อปอเปี๊ยะได้เลยเนาะ ก็ตรงนี้ ก็เหลือเท่านี้แล้วนะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งเจ้านี้ไม่อร่อยนะคะ แต่ก็ทำอย่างอื่นอร่อยนะคะแต่ทำหมูเด้งไม่อร่อยเนาะ พี่อ้อยก็จะ ยังทานไม่หมดนะคะ แล้วตรงข้างนี้ก็จะหลากหลายเลยนะเพราะว่าตู้เย็นพี่อ้อยไม่พอแช่นะคะจะมีน้ำพริกหนุ่มนะคะทำเอาไว้ตอนนั้นเนาะทำเอาไว้เยอะเลยนะคะแล้วก็จะใส่ถุงเข้าช่องฟิตเอาไว้นะคะเวลาอยากทานนะคะก็นำออกจากช่องฟิตได้เลยนะคะแล้วก็ ให้เขาละลายน้ำแข็งแล้วก็ทานได้ตัวนี้ตัวไส้กรอกนะคะไส้กรอกเห็ดนะคะพี่อ้อยยังไม่ได้ลองทานเลยนะคะไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ยังไม่ได้ลองทานนะคะ หมดแล้ว ตรงข้างบนก็จะเป็นพวกแผ่นโรตีนะคะต่างๆนะคะก็ พักนี้จะไม่ได้ทานนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่ วันอาทิตย์นี้นะคะวันอาทิตย์ที่19นะคะพี่อ้อยต้องไปตรวจสุขภาพใหญ่นะคะเกี่ยวกับเบาหวานเนาะ คุณหมอจะดูว่าน้ำตาลเป็นยังไงบ้างนะคะลงมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้พี่อ้อยเจาะเลือดวันนี้เจาะเลือดดูแล้วนะคะ ก็ผลเลือดลงมาโอเคเลยนะคะแต่ว่า ถึงวันที่คุณหมอนัดยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ คลิปนี้ พี่อ้อยจะรีบลงไวหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อเดี๋ยวบางทีหลายๆคนแบบเอ้พี่อ้อยทำไมบอกวันที่29ไปหาหมอทำไมคลิป เอามาลงหลังจากนั้นใช่ไหมคะ ไส้กรอกเห็ด นะคะยังไม่รู้เป็นยังไงเนาะรสชาติยังไม่ได้ทานนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ